นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Little Book of Investing Like the Pros 5 Steps for Picking Stocks ของ Joshua Rosenbaum นี่คือหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนที่เราจะมาเผยวิธีการในการเลือกหุ้นอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ Professional เนี่ยก็คือผู้เชี่ยวชาญเขาเลือกหุ้นกันยังไงจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มชุด Little Book แน่นอนว่าจะมีหนังสือเล่มใหญ่จริงๆของคนเขียนคนนี้เราสามารถที่จะติดตามคนเขียนคนนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเสิร์ชหาได้เลยว่าหนังสือเล่มหลักเขาเป็นหนังสือแบบไหนซึ่งตอนแรกผมตัดสินใจชั่งน้ำหนักอยู่ว่าผมจะซื้อหนังสือของคนนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเกินขอบเขตหรือว่ากรอบที่ผมจะสังเกตไปได้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโฮเอาไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเหตุผลในการเลือกหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากจนเกินไปบางครั้งการให้เราไปนั่งดูงบการเงินอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดช่วงนี้ผมก็เลยพยายามผนวกในเรื่องของ fundamental กับ technical เข้าด้วยกันซึ่งแน่นอนว่านี่คือสาเหตุที่สำคัญในการที่เราจะเจอผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามในเรื่องของพื้นฐานสักวันหนึ่งมันก็จะสะท้อนราคาอยู่ดีแต่ในวันนี้มันอาจจะไม่สะท้อนราคาทั้งหมดเราจึงต้องเรียนรู้ว่าบางครั้งในบางสถานการณ์เหตุการณ์มันก็นำพาให้ราคาหุ้นเนี่ยสูงเกินกว่าความเป็นจริงและราคาก็อาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงก็ได้เช่นกันเราเลยต้องหาวิธีสังเกตว่าเราจะมีวิธีการยังไงซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เพียงพอจะตอบคำถามสิ่งเหล่านี้ได้แล้วว่าเราควรจะซื้อหุ้นในตอนไหนผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าการประเมินมูลค่าบริษัทนั้นไม่มีหลักการตายตัวมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่จะนำข้อมูลความรู้ไปประเมินสิ่งที่จำเป็นคือประสบการณ์ในการอ่านงบการเงินมีหนังสือหลายเล่มมากๆที่เราจะอ่านงบการเงินอย่างแตกฉานจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ต้องรู้งบการเงินทั้งหมดแต่คุณเพียงแค่อ่านแฟกต์ชีตในหน้าเซตหรือว่าการดูงบการเงินรวมปกติไม่ว่าเป็นงบปีหรืองบไตรมาสคุณก็สามารถจะเรียนรู้ในเรื่องของผลกำไรในอนาคตแล้วก็หนี้สินสินทรัพย์โดยรวมทั้งหมดแต่แน่นอนจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีเคล็ดลับแค่นั้นบางครั้งเนี่ยการที่เราจะไปดู PE ของบริษัทดู yield การปันผลหรือว่าหนี้สินส่วนต่อทุนหรืออะไรก็ตามแต่ดัชนีค่าเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดในการที่เราจะซื้อหุ้นณตอนนั้นจริงๆแต่มันอาจจะหมายถึงว่าจังหวะที่เราจะประเมินมูลค่าบริษัทได้จริงๆเนี่ยคือผลการเติบโตของบริษัทนั้นๆด้วยเสมอ นั่นหมายความว่าเราจะต้องดูการเติบโตของบริษัทถ้าเกิดสมมติคุณไม่เห็นการเติบโตของบริษัทแน่นอนเราจะให้มูลค่าบริษัทลดลงในระยะยาวคือมันไม่มี growth rate ที่สูงเพียงพอในการที่เราจะซื้อหุ้นหุ้นนี้แล้วแน่นอนกำไรต่อหุ้นก็จะลดต่ำลงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องประเมินตลอดเวลาในการที่เราเลือกซื้อหุ้นใดๆก็ตามบริษัทจะมีมูลค่าได้นั้นจะต้องมาจากผลกำไรของบริษัทเป็นส่วนใหญ่ตามมาด้วยหนี้สินที่ดีจะต้องมีมากกว่าหนี้เสียเสมอนั่นจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญในการให้น้ำหนักในการลงทุน นี่คือกฎที่มีกันอยู่ดาษดื่นว่าเราจะต้องมีสินทรัพย์ที่มากกว่าหนี้สินรวมถึงต้องมีหนี้สินที่ดีหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มาเน้นย้ำในเรื่องของการที่เราจะตามหาหุ้นทรงคุณค่าเพียงแต่ว่าเราต้องอ่านงบการเงินให้ละเอียดก่อนเพราะอย่างที่ผมบอกก็คือเราจะเลือกหุ้นอย่างไรตามผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญทุกคนเขาก็จะมีทริคหรือว่าเทคนิคเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราก็พอที่จะรู้ได้บ้างว่าเขาจะเลือกหุ้นแบบไหนส่วนใหญ่แล้วผมสังเกตในตลาดผมเชื่อว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเขาจะเน้นหุ้นแบบเติบโตก่อนแต่เขาจะทยอยสะสมหุ้นพื้นฐานที่ดีเอาไว้นั่นหมายความว่าเขาจะไม่กระชากราคาแรงจากหุ้นพื้นฐานที่ดีแต่เขาจะค่อยๆทยอยสะสมนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เรามองเห็นภาพรวมผิดไปถ้าเกิดสมมติคุณเป็นนักลงทุนจริงๆคุณจงเรียนรู้พฤติกรรมบางอย่างทำไมหุ้นนี้เราดูงบและพื้นฐานดีมากๆเลยเราทุกคนเห็นกันเหมือนกันว่าโอ้โหสินทรัพย์ดีหนี้สินน้อยกำไรเติบโตเกือบทุกไตรมาสบางครั้งอาจจะมีรายได้ตกลงเล็กน้อยแต่ทำไมหุ้นมันไม่ขึ้นเลยผมอยากจะบอกว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรางงและสับสนในตลาดแล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วหุ้น value ทุกตัวหรือหุ้นคุณค่าเนี่ยก็จะขึ้นสูงกว่าหรือเทียบเท่าหุ้นโกรทในระยะยาวอยู่ดีคุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่าการที่คุณดูงบแล้วทำไมมันถึงสับสนขนาดนี้แต่มันก็มีกรณีตัวอย่างว่าถ้าเกิดสมมติคุณเลือกหุ้นในการที่คุณดูว่ามันมีพื้นฐานที่ดีจริงๆแต่บริษัทนั้นมันไม่มีการเติบโตเลยนั่นหมายความว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงหุ้นนั้นเพราะมันไม่มีสตอรี่ที่น่าดึงดูดใจมากเพียงพอนี่คือสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องนำมาประเมินในการซื้อหุ้นทุกครั้งเพราะว่าเราต้องการซื้อหุ้นไม่ว่าจะเป็นเพราะปันผลเพราะบริษัทเติบโตหรือเพราะเก็งกำไรนี่คือการลงทุนที่ดีที่สุดที่ทำให้เราได้รู้ว่าทุกเรื่องราวมันต้องมีสตอรี่แน่นอนกลุ่มอุตสาหกรรมก็เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญรองลงมาจากตัวบริษัทอีกทีหนึ่งเพราะกลุ่มของบริษัทที่เราจะเข้าซื้อนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการเคลื่อนไหวทางด้านงบการเงินด้วยเสมอนี่คือกระบวนการในการที่เราจะต้องสังเกตหุ้นแต่ละหุ้นก็จะมีสตอรี่หรือเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันแน่นอนอุตสาหกรรมก็เป็นตัวชี้วัดในการที่เราจะเลือกเข้าซื้อหุ้นด้วยอีกเหมือนกันสมมุติคุณอยากจะดูหุ้นกลุ่มก่อสร้างคุณก็เข้าไปดูแล้วว่ากลุ่มก่อสร้างเนี่ยมันเป็นยังไงแน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของอเมริกาเขาจะไม่ได้บอกหุ้นของประเทศไทยแต่ตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมก็พยายามประยุกต์นำมาปรับใช้กับประเทศไทยให้มากที่สุดซึ่งสิ่งที่คนเขียนได้เน้นย้ำมากที่สุดก็คือบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยจะมีกำไรเติบโตได้ยังไงเขามีการขายสินค้าในรูปแบบไหนซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญเหมือนกันในการที่เราจะเลือกลงทุนต่อไปหรือขายหุ้นออกมาทุกครั้งเราต้องประเมินตลอดเวลาในทุกๆ 3-6 เดือนเพื่อเราจะต้องเช็คพอร์ตของเราว่าพอร์ตของเราเนี่ยยังสมดุลดีกันอยู่หรือเปล่าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ไหมนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องค่อยๆเช็คและค่อยๆสอบทานกันไป และอย่าลืมอุตสาหกรรมเป็นตัวที่สำคัญในการเข้าซื้อหุ้นของบริษัทที่ดี บางบริษัทอาจจะมีการเข้าซื้อบริษัทอื่นบ่อยครั้ง เราจึงจำเป็นจะต้องดูงบการเงินสอบทานด้วยเสมอว่า บริษัทที่เข้าซื้อมีงบการเงินที่ดีหรือไม่ รวมถึงการเพิ่มทุนบ่อยครั้ง ก็เป็นสัญญาณอันตรายเช่นกัน แล้วแน่นอนนี่คือเคล็ดลับ และมันเป็นทริคที่ดีที่สุด ที่ผมเชื่อว่ามันสามารถนำไปใช้กับทุกๆบริบทของการลงทุน นั่นคือเราจำเป็นจะต้องดูว่าเขาเข้าซื้อบริษัทอะไร และงบการเงินบริษัทนั้นดีหรือไม่ดี รวมถึงการเพิ่มทุนเนี่ยในบริษัทที่เขาพยายามเพิ่มทุนอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้จะมีการออกหุ้นให้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลไป ผมก็ค่อนข้างที่จะคิดและพิจารณาสักนิดหนึ่ง รวมถึงถ้าเกิดสมมติบริษัทไม่มีผลกำไรเติบโตเลย มัวแต่ออกหุ้น มัวแต่เพิ่มทุน มัวแต่เข้าซื้อ แต่ยิ่งเข้าซื้อมากเท่าไหร่ กำไรก็ยิ่งลดลง ทุนก็ยิ่งล่อยหลอหรือหายลงไป นั่นยิ่งจะเป็นสัญญาณอันตรายที่ทำให้เราต้องหลีกเลี่ยงหุ้นเหล่านั้นอย่างเด็ดขาด หุ้นบางตัวสร้างแต่สตอรี่ หุ้นขึ้นเกือบทุกๆวัน แต่กลับกลายเป็นว่ากำไรลดลงทุกๆไตรมาสหรือทุกๆปี นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ อย่าพยายามเชื่อที่ราคา ราคาเป็นตัวที่ทำให้อารมณ์เราขึ้นหรือลง จงดูที่งบการเงิน งบการเงินจะมาเป็นตัวที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้กองทุนหรือนักลงทุนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าลงทุนจริงๆ เขาจะหลอกล่อเราให้เราเน้น capital gain เน้นเก็งกำไร แต่จริงๆ แล้วเหตุผลที่เขาหลอกล่อเราเนี่ยก็คือเขาจะได้กินเนื้อชิ้นใหญ่กว่า แล้วก็เลือกที่จับปลาตัวใหญ่กว่าในตลาดมากที่สุด เพราะแน่นอนแล้วสุดท้ายการเก็งกำไรเขาอาจจะได้เงินในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมติตลาดเป็นขาขึ้นจริงๆ มันเป็น trend line ที่มันไม่สามารถลงไปกว่านี้แล้วนั่นทำให้กองทุนและนักลงทุนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้กำไรมากที่สุดและเป็นกอบเป็นกำจากการลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าจริงๆ เขาไม่ได้กำไรจากการที่ได้กำไรจากบริษัทซอมบี้ที่วันๆบริษัทไม่ทำกำไรเลย มีแต่จะขาดทุนทุกๆไตรมาสและทุกๆปี สุดท้ายนี้ทั้งนี้ภาพรวมของการจะลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เราอาจจะต้องดูดัชนีของตลาด อุตสาหกรรม และบริษัทที่ทำธุรกิจคล้ายคลึงกัน มันจะมีส่วนช่วยให้เรามองภาพรวมออก ดีกว่าไปนั่งเจาะงบการเงินจนขาดภาพรวมไป นี่คือจุดบอดที่ใครหลายคนอาจจะลืม ถึงแม้คุณจะซื้อหุ้นในบริษัทที่มีพื้นฐานที่ดีมากๆ แต่คุณซื้อจังหวะแบบขาลง trend line แบบแทบไม่มีขึ้นเลย นั่นจะหมายความว่าคุณกำลังซื้อหุ้นผิดเวลา จังหวะเวลาทำให้คุณรวยหุ้นได้ หรือคุณก็เจ๊งหุ้นได้เช่นกัน หุ้นมันยากตรงที่ว่าคุณไม่สามารถจะชี้วัดได้เลยว่า ตัวคุณเองจะสามารถเข้าไปในจุดที่บริษัทนั้นจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้เทรนด์ของมัน เศรษฐกิจจะมี cycle ที่ชัดเจนที่สุด เราอาจจะไม่ต้องดูเงินเฟ้อ เงินฝืด หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ระบบเศรษฐศาสตร์เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เราแค่นำมาประยุกต์ แต่เราจะไม่ใช้มันเพื่อเป็นตัวชี้วัดใดๆเด็ดขาด สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดที่สุดก็คือ demand supply ในตลาดหุ้น นั่นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เราไม่ต้องดูดัชนีอื่น ไม่ว่าจะเป็น คริปโตเคอเรนซี gold silver หรือน้ำมันดิบต่างๆ น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เราถูกบิดเบือนไป จากการมีความเชื่อว่าเงินเฟ้อสูงจำเป็นต้องย้ายเงินไปที่ตลาดหุ้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นไปได้แต่เราจะต้องดูเทรนด์ของตลาดหุ้นเป็นหลักอย่าพยายามถูกหลอกด้วยการที่คุณเข้าไปเจอหุ้นปั่นหุ้นที่มันเป็นซอมบี้และนั่นจึงจะเป็นการเลือกหุ้นที่ดีที่สุดที่หนังสือเล่มนี้ได้มอบให้กับคุณผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ